ใครเล่นแป้ง
ป้าบอกยำกากะ
ใครเล่นแป้ง
ป้าบอกยำกากะ
น้องมีตังใครเล่นแป้ง
ป้าบอมป้าบอกยำกาก
เติ้ลใครเล่นแป้ง
พี่ไม่ไม่ได้เล่น
มีตังได้เล่นไหม
ไม่น้องมาทาหน้าหนู
ไม่ได้เล่นแล้วทำไมหน้าขาว
น้องมาทานั่งน้องไปเล่นแล้ว
เติ้ลใครเล่นแป้งบอกแม่มาเดี๋ยวนี้
หนูไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นทำไมหน้าขาวกันทุกคนเลย
ก็น้องมาทา
เติ้ลบอกแม่มาใครเล่นแป้ง
ไม่มีตังค์แม่ไม่ตังค์
ตังใครเล่นแป้งแม่ถามจริงๆใคร แล้วทำไมลูกหน้าขาว
น้องมาทา
แน่ใจ